มรดกคน มรดกโลก บุญซ่วงเรือหลวงพระบาง ประเพณีอันเก่าแก่ที่แตกต่างกับเรือโบราณ ความเป็นมาที่อยากให้สืบสานและรักษาไว้จากอดีตจนถึงรุ่นสู่รุ่น วันนี้จะพาไปชมพิธีกรรมมากมาย การบายศรีสู่ขวัญเรือ ที่มาบุญซ่วงเรือ ประวัติและความร่วมมือกันของชาวลาวหลวงพระบาง ที่ทุกปี ทุกบ้าน ทุกเมืองจะพร้อมใจกัน ออกมาร่วมกันทุ่มเทแรงกายแรงใจ ช่วยกันแข่งกัน ให้โลกรู้ว่า หลวงพระบางมีดี
เฮือเชียงทองของเฮา เฮือวัดเชียงทองของเฮามันมีเอกลักษณ์ของเขา และเป็นเฮือ เขาเอิ้นว่าเฮือบูฮานเนาะ เฮือไม้ลำเดียว เป็นเฮือปูนเนาะ เฮือไม้ลำเดียว แล้วลักษณะรูปตกแต่งเฮือบ่ก็หัวเฮืออันใหญ่ แล้วก็มีแง้มกว้างว่าซี่ซะเนาะ แล้วก็มีดอกดวงที่ประดับประดาด้วยสร้อยสา ซึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของอันหลวงพระบางเฮา พวกเฮาจึงได้สืบตำนานต่อมา ปีนี้ เฉพาะปีนี้นี่ โอ้ มีเฮือเข้าแข่งขันนำกันนี่มีทั้งหมดอยู่ 25 ลำคนใด ว่าซั่นซะเนาะ แล้วก็ในนั้นจะมีเฮือเมืองเชียงเงิน เมืองโพนไซ เมืองโพนทอง แล้วก็มีเฮือทางไซยะ แล้วก็มีเฮือทางพวกกันรีสอร์ทปากคาน โอ้ เดี๋ยวนี้มันเพิ่มขึ้นมาใหม่ ผ่านมาปีกายนี่ก็แม่นเฮือที่หนึ่งนั่นแม่นเฮือของอันบริษัทเฮาลิงว่าซั่นซะ เฮือบ้านดอนแซมแต่เก่าหั่นนะ แล้วที่สองก็แม่นเฮือเจ้าหลวง ที่สามก็แม่นเฮือกลุ่มธนาคาร ที่สี่ก็แม่นเฮือวัดเชียงทอง เฮือนางบัวลอย
ปีนี้เนาะ ตัวน้องได้มีโอกาสมาร่วมรักษาวัฒนธรรม ก็คือได้มาร่วมบูรณะ มาร่วมการสร้างสา ก็คือหนึ่งก็คือเรื่องจุกเฮือช่วงนี้เนาะ จุกเฮือช่วงนี้สาธุเพิ่นเนาะ ได้มอบโอกาสให้ฮ้านเฮา ก็คือฮ้านโพธิสัตว์ ร่วมกับพนักงานหลายๆ ท่าน ได้สร้าง ได้ตี ได้ตองดอก เพื่อว่าจะมาใส่ในขนจามรี หรือว่าขนม้าแก้วนี่ แล้วก็สองมาก็คือตัวน้องเนาะ ได้รับอนุญาต หรือว่าได้รับความเมตตาจากสาธุคำพันธ์ ให้ได้มายุ่มหัวเฮือลำนี้ ซึ่งปีนี้ก็ถือว่ามีความดีใจ มีความภูมิใจในการอนุรักษ์รักษาประเพณีดั้งเดิมแบบหลวงพระบางเฮาเลย
ฝากฝังให้วัยรุ่น หรือว่าผู้เด็กน้อยขึ้นมาอย่างรุ่นนี้แหละเนาะ บ่อยากให้ปะฮีตคองประเพณีของเฮา
คุณรู้ไหม ว่าเรือนางดำกับนางดอนในงานบุญส่วงเฮือใหญ่ที่หลวงพระบางมีความหมายว่าอะไร พิธีแห่นางดำและนางดอนเกิดขึ้นเฉพาะงานบุญส่วงเรือใหญ่ที่หลวงพระบางเท่านั้นครับ เป็นพิธีที่มีกุศโลบายมีความหมายอันลึกซึ้ง ซึ่งเราจะเห็นว่านางดอนจะใส่ชุดขาว และนางดำจะใส่ชุดดำ ถูกคัดเลือกมาจากประชาชนคนในหลวงพระบาง ที่ทำพิธีแล้วก็นำเรือลงไปส่วง แต่ว่าทุกๆ ครั้งเราจะเห็นว่าเรือของนางดอนที่เป็นชุดขาวนั้นจะนำหน้าเสมอ และเรือชุดดำที่เป็นของนางดำนั้นก็จะติดตามมาเสมอ เป็นกุศโลบายของคนหลวงพระบางครับ ที่จะบ่งบอกถึงเรื่องธรรมะและอธรรม ชุดขาวเปรียบเสมือนธรรมะ ชุดดำเปรียบเสมือนอธรรม ธรรมะได้นำหน้าเสมอ เปรียบเสมือนว่าการบุญส่วงเรือครั้งนี้จะมีความใสสะอาด มีความเป็นธรรม ทุกคนมีความสามัคคี บ่มีอธรรมเข้ามาในจิตใจ และทุกๆคนก็จะยึดถือความดีชนะความชั่ว นี่แหละครับเป็นความหมายที่ลึกซึ้งที่เขาทำมาทุกปีและมีเฉพาะที่หลวงพระบางเท่านั้น
ຫຼວງພະບາງເຮົາໄດ້ຈັດງານບຸນ ຂ້າພະເຈົ້າກໍຂໍຮຽກຮ້ອງມາຍັງທາງພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນເນາະ ຊາວຫຼວງພະບາງເຮົານີ້ແຫຼະ ໃຫ້ມີນ້ຳໃຈເອື້ອອາລີ ສາມັກຄີຮັກແພງນຳນັກທ່ອງທ່ຽວເຮົາທີ່ໄດ້ມາທ່ຽວຊົມໃນງານບຸນຫໍ່ເຂົ້າປະດັບດິນ ແລະກໍມີງານຊ່ວງເຮືອຢູ່ໃນຍິ່ງຄານເຮົານີ້ ດັ່ງນັ້ນຂໍໃຫ້ພວກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນຊາວຫຼວງພະບາງເຮົານີ້ ຈົ່ງໃຫ້ນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈຄວາມເອື້ອເຟື້ອຮັກແພງຕໍ່ນັກທ່ອງທ່ຽວ.
ອັນນີ້ເນາະກໍຄືວ່າຊ່ວງເຮືອ ສປປ ລາວ ປະເທດລາວ ມີຫຼາຍບ່ອນຫຼາຍທີ່ ແຕ່ວ່າຢູ່ຫຼວງພະບາງຂອງພວກເຮົາເປັນເອກະລັກສະເພາະ. ພວກເຮົາສາມາດເບິ່ງໄດ້ວ່າການພາຍເຮືອເນາະ ຍົມຫົວຍົມທ້າຍ ອັນນັ້ນມັນສະແດງອອກແລ້ວເນາະ ເປັນຕົວນັ້ນ ທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຈະ ບ່ອນອື່ນຈະບໍ່ຄືຂອງພວກເຮົາ. ສະນັ້ນພວກເຮົາຈະເປັນເອກະລັກສະເພາະເລີຍເນາະ ຂອງນະຄອນຫຼວງພະບາງນະ.
มิน่าล่ะหลวงพระบางถึงได้เป็นมรดกโลกนะ
ທຸກໆຮີດຄອງປະເພນີຂອງນະຄອນຫຼວງພະບາງ ບຸນປາງໃຫຍ່ກໍຄືບຸນເດືອນ 9 ບຸນເດືອນ 5 ບຸນອອກພັນສາ ເປັນບຸນປາງໃຫຍ່ຂອງນະຄອນຫຼວງພະບາງ. ແຕ່ພວກເຮົາຕ້ອງໄດ້ສົ່ງເສີມເນາະ ໃຫ້ມັນເກີດ ແລ້ວກໍໃຫ້ມີຄວາມມ່ວນຊື່ນ ມີຄວາມຟົດຟື້ນ.
อันนี้
ເພາະວ່າ
สำคัญเลย
ແມ່ນ
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นเลย และทำให้มีความรู้สึกว่า ชาวต่างชาติ คนที่มารู้จัก อยากมารู้จัก
ຮັບຮູ້ວ່າຮີດຄອງປະເພນີຂອງຫຼວງພະບາງເປັນແບບນີ້ແບບນີ້ ແລ້ວສອງມາພວກເຮົາກໍໂຄສະນາການທ່ອງທ່ຽວໃຫ້ແຂວງຫຼວງພະບາງ ນະຄອນຫຼວງພະບາງ ໃຫ້ມີຄວາມໂດດເດັ່ນກວ່າແຂວງອື່ນໆ ໃຫ້ບັນດານັກທ່ອງທ່ຽວທັງພາຍໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດເຂົ້າມາທ່ຽວຊົມ. ຖືວ່າສຸດຍອດເລີຍເນາະ ສຸດຍອດ
ສຸດຍອດເລີຍເດີ້.
ເຊີນຊວນອອກຕົນຍາດໂຍມຜູ້ຢູ່ໃກ້ ແລະ ໄກ ຢູ່ພາຍໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດ ທີ່ຢາກມາເບິ່ງບຸນຊ່ວງເຮືອຂອງຫຼວງພະບາງນີ້ ຖືວ່າ ເປັນບຸນຊ່ວງເຮືອທີ່ມີເອກະລັກສະເພາະຂອງຫຼວງພະບາງ ກໍຈະมีผู้ทางท้ายโยมหัวเฮือ ເຊິ່ງຕ່າງຈາກແຂວງອື່ນໆທີ່ເຮົາໄດ້ເຫັນມາ.
และนี่แหละครับ งานบุญส่วงเรือใหญ่ที่หลวงพระบาง เป็นมากกว่าการแข่งขัน แต่มีพิธีกรรม มีความรู้ มีเกร็ดความรู้ มีกุศโลบาย มีวิธีการเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ที่อยู่ตลอดสองแคมคานแม่น้ำคานแห่งนี้ ถ้าคุณได้เข้ามาที่ สปป.ลาว แล้วคุณจะรู้มากยิ่งขึ้นว่าคนที่นี่ว่าเขามีวิถีชีวิตอย่างไร มีประเพณีอย่างไร และสืบต่อวัฒนธรรมจากรุ่นสู่รุ่นจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ได้อย่างไร ก็เพราะว่าคนที่ สปป.ลาว เขายังเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้อาวุโส และเชื่อฟัง ก็เลยทำให้วิธีการหรือประเพณีนี้ได้สืบทอดออกมาจากรุ่นสู่รุ่น จนกระทั่งถึงปัจจุบัน แล้วส่งต่อไปหาลูกหลานวัยเด็ก และนั่นหมายถึงอนาคตที่ยังคงสืบสานและสืบต่อวิถีปฏิบัติประเพณีวัฒนธรรมอันนี้ได้ตราบนานเท่านาน
ที่ตรงนี้ ที่ใจฉันต้องการจะมาหา ได้มาเจอรอยยิ้มเหมือนทุกครา กล่าวคำทักทายสบายดี อบอุ่นใจ ทุกครั้งท่องเที่ยวไปพร้อมกับเธอ ออกไปกิน ออกไปนอน ออกไปเจอ ผจญภัยไปกับเธอช่างแสนดี แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉัน ใจฉันก็ยังอยู่กับเธอ เรายังรักกันอยู่เสมอ THAILAO together. ชาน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 า โอ้ วันเวลาอาจทำให้บ้านเมืองเราเปลี่ยนไป ไม่ว่าดีหรือจะร้ายจะอย่างไร แต่จิตใจผู้คนยังงดงาม จะจดจำรอยยิ้มที่สวยงามของเธอไว้ จากวันนี้นานเท่านานตลอดไป จะอย่างไรเราจะเดินไปด้วยกัน แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉัน ใจฉันก็ยังอยู่กับเธอ เรายังรักกันอยู่เสมอ THAILAO together.
แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉัน ใจฉันก็ยังอยู่กับเธอ เรายังรักกันอยู่เสมอ THAILAO together ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาว together.